สวัสดีค่ะ หนู ชื่อพิมพ์ชนกบุประเทเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่านิทานให้ฟังค่ะ ในทะเล ลูกโลมากำลังดื่มกินนมแม่ มันอ้าปาก ซุกลงไปที่ท้องแม่แล้ว ดูดนมอย่างอร็ดอร่อย จับจับจับ ลูก โลมากระโดดน้ำตามที่แม่สอน มันจะ กระโดดขึ้นไป เหนือน้ำแล้วหายใจเข้าเต็มปอด สูดอากาศ ดีจัง เสียงเรือคุ้นหู แล่นผ่านมา พวกโลมารีบว่ายไปใกล้ เพราะบางครั้งชาวประมงใจดีจะ โยนปลาที่จับมาให้กิน วินวินเสียงของโลมา ในฝูงดังขึ้น แม่ ลูกจึงตามเสียงไป ที่นี้แม่ปลาเยอะแยะเลย ใช่แล้วจ้ะ เพื่อนๆ ในฝูง จึงส่ง สัญญาณมาบอกพวกเราไง แม่โลมา บอก ลูกโลมาเห็นโลมาตัวอื่น มีสีสันสดใส แม่จ๋าทำไม หนูถึงตัวดำปิดปีแบบนี้ นี่ล่ะจ๊ะ แม่โลมายิ้มตอบ เมื่อลูกโตขึ้น ผิวของลูกจะ เปลี่ยน เป็นสีชมพูเองจ้ะ วันหนึ่งขณะที่ลูกโลมากำลังว่ายน้ำหาอาหาร เขาก็เห็นบางสิ่ง เอ๊ะ เอ๊ะ ตัวอะไรนะ่ะ กินได้ไหมหรือเปล่านะ อย่ากินนะจ๊ะ แม่โลมา รีบห้ามลูกหน่อย นั่นคือถุงพลาสติกที่คนทิ้ง ลงมา
ขณะนี้เวลา
ทะเล หากกินเข้าไป
15:15
เราจะตายนะ
ล หมดเวลาเรียนห้องที่หก
พวกโลมาไม่อยาก อยู่ทะเลแห่งนี้ อีกต่อไป เพราะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ขยะ ลูกโลมาพยายามว่ายน้ำหลบ หลีกขยะ แต่ทันใดนั้น เอง อวนเก่าๆปักกิ่งก็ลอย มาพันลูกโลมาแม่จ๋าช่วยหนูด้วย ขณะนั้นเรือลำหนึ่ง แล่นผ่านมา พอดี แม่โลมาจึงกระโดดขึ้น เหนือน้ำ เพื่อขอความช่วยเหลือเมื่อคนขับเรือเห็น ก็รีบดัง อวนออกให้ ลูกโลมาส่งเสียงวิ่นวิ่นเพื่อขอบคุณ คนมากมายเห็นภาพการช่วยเหลือโลมาในอินเทอร์เน็ต จึงชวนกันมาดูชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างช่วยกันเก็บขยะ ทะเล แม่จ๋าเราไม่ ต้อง ย้ายไปที่อื่นแล้วใช่ไหมจ๊ะ แม่ โลมายิ้มให้ใช่จ้ะ ปลายปีผ่านไป ลูกโลมาเติบโต และเปลี่ยน สีเป็นสีชมพู แล้วฝูงโลมากัน ว่าย ในท้องทะเล อย่างมีความสุข จบแล้ว